โอ้สนุกจังเลยสนุกมากโอ้ my god ฉันสนุกมากเลยโย่ โอ้ my god อ้าวสวัสดีนี่คือฝนฟ้าคะนองนะครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่ ช่วงนี้นะครับ ฝนช่วงนี้นะครับที่ภาคใต้ช่วงนี้นะครับภาคใต้น้ำท่วมอยู่นะครับตอนนี้ มันจะน้ำท่วมอีกไหมครับเดี๋ยวผมมาทราบให้เองนะครับคือช่วงนี้นะครับ ภาคเหนือใต้แล้วก็ภาค จำไม่ได้แล้ว คือภาคเหนือภาคใต้แล้ว ภาคเหนือและภาคใต้นะครับ ไม่ใช่โอ้ไอครั้ง
อ๋อนี่ไง
อีก2วันข้างหน้านะครับใน1ธันวาคมจะมีสภาพอากาศยังไงนะจะหนาวนะครับในภาคกลางในกรุงเทพจะมีอุณหภูมิกว่า 18 ถึง 25 นะครับ
องศา
องศานะครับทุกคนถ้าต่อไปเป็นจังหวัดอะไร คือจังหวัดปทุมธานีมีอุณหภูมิเท่าไหร่ มีอุณหภูมิ 20 องศานะครับใน1ธันวาคมนี้ใช่ไหม ส่วนจังหวัดต่อไปคือจังหวัด นครนายกนะครับนครนายกนะครับเป็นจังหวัดอยู่ที่ภาคกลางนะครับ ช่วงนี้จังหวัด โอ้ ช่วงนี้จังหวัดนครนายกนะครับ จะมีอุณหภูมิกว่า 20 ถึง 25 ใน1ธันวาคมครับ ภาคตอนนี้เรามาที่ภาคเหนือกันนะครับภาคเหนือตอนนี้นะครับเป็นภาคของที่แบบ เป็นภาคเหนือตอนนี้ภาคเหนือที่ตอน มันน้ำท่วมไหมอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวสักครู่นะ ภาคเหนือน้ำไม่ท่วมนะครับพูดผิดเมื่อกี้ ช่วงนี้นะครับภาคเหนือมีจังหวัด
อากาศหนาวบนดอยมีอากาศหนาว
ใช่ ใช่ครับ อากาศหนาวกว่ากี่องศา
12 องศา
12 องศานะครับ นะ แล้วจังหวัดต่อไปคือจังหวัด เชียงใหม่มีอุณหภูมิ10องศานะครับทุกคน เชียงรายมีอุณหภูมิ12องศานะครับทุกคน จังหวัดต่อไปคือสุโขทัยนะครับสุโขทัยนะครับมีอุณหภูมิกว่า
12 องศา
12องศา แล้วก็จังหวัดตากนะครับเป็นมีอุณหภูมิกว่า เท่ากว่า
12 องศา
12องศาโอ้โหมันทำไม มี12องศาโอ้มา ต่อไปเป็นจังหวัดภาคใต้นะครับภาคใต้ น้ำท่วมอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ น้ำก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ดี ไม่มีเอ้ยไม่ใช่ก็ยังลดลงอยู่ดี ช่วงใน1 ธันวาคมนี้นะครับ1 ธันวาคมนี้นะครับจังหวัดใต้นะครับมีจังหวัดสงขลาก็น้ำท่วม นะครับสงขลาจะลดลงอุณหภูมิกว่า8 องศานะครับน้อยวิ ทุกคนใครที่อยู่จังหวัดนั้น คือแล้วก็ภาคด้วยถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าน้อยมาก คือน้อยแบบ คือน้อยการลดลงองศานะครับทุกคน คุณโชคดีนะครับ คุณโชคดีมากที่คุณมาอยู่ที่คุณตั้งบ้านอยู่ที่จังหวัดนี้แต่ก็ยังไม่โชคดีอยู่เพราะว่าตอนนี้ก็ยังน้ำท่วมอยู่นะครับทุกคนนะ จังหวัดต่อไปคือจังหวัดกระบี่มีอุณหภูมิกว่า
10 องศา
10 องศานะครับทุกคน แล้วจังหวัดต่อไปเป็นจังหวัด อะไรนะ จังหวัด โอ้อะ จังหวัดต่อไปคือจังสุราษฎร์ธานีมีอุณหภูมิกว่า 10 องศานะครับ จังหวัดต่อไปคือจังหวัดสตูลนะครับจังหวัดสตูลจะมีอุณหภูมิกว่า 12 องศานะครับทุกคน จังหวัดต่อไปมีอีกไหม
หมดแล้ว
ช่วงนี้นะครับหมดแล้วนะครับสวัสดีครับ โอ้สนุกจังเลยเย้
คลิปนี้อย่าเพิ่งลงเลยลูก ทำใหม่แล้วนะคลิปนี้